เรามาคุยกันเรื่องนิมิตที่ควรรู้ นิมิตหมายถึงเครื่องกำหนดจิตในการเจริญกรรมฐาน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภาพที่บังเกิดในใจ อันเป็นตัวแทนของสิ่งที่ใช้ยึดเป็นอารมณ์กรรมฐาน นิมิตมี3ประเภท คือ 1. บริกรรมนิมิต คือ นิมิตที่เราสร้างขึ้นมาเป็นมโนภาพที่นึกถึงกสิณทั้ง10อันประกอบด้วย ดิน น้ำ ลม ไฟ สีแดง สีเหลือง สีขาว สีเขียว แสงสว่าง และอากาศ การบริกรรมนิมิตทำได้โดยการทำกรรมฐานทั้ง 40 ชนิด เช่น ฝึกน้อมนึก ฝึกการเข้า ฝึกความตั้งมั่น ฝึกการออก ฝึกการพิจารณา ฝึกจนชำนาญและกำหนดได้ทุกขณะจิตดังใจปรารถนา หรือฝึกวสี 5 ประการนั่นเอง เช่น การฝึกกสิณไฟ ก็ให้นึกมโนภาพให้เห็นเป็นดวงไฟกลมๆ ถึงแม้จะเห็นแบบเลือนลาง เป็นเค้าโครงรูปร่างไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ ก็ให้บริกรรมเดโช หรือบริกรรมไฟบ่อยๆ จนเกิดความชำนาญ นึกถึงบริกรรมนิมิตไปด้วย ฝึกมโนภาพและบริกรรมจนเกิดความเคยชินอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ในไม่ช้าบริกรรมนิมิตนั้นก็จะชัดเจนขึ้นได้เอง 2. อุคหนิมิต คือ นิมิตที่เกิดจากการบริกรรมจนทำให้ภาพนิมิตนั้นติดตา ฝึกน้อมนึก ฝึกการเข้า ฝึกความตั้งมั่น ฝึกการออก ฝึกพิจารณา ฝึกจนชำนาญ และกำหนดได้ทุกขณะจิตดังใจปรารถนา นิมิตที่เกิดขึ้นจะคล้ายๆ ตาเห็นแบบเลือนลาง ภาพชัดเจนบ้างไม่ชัดเจนบ้าง ภาพนิมิตเคลื่อนไหวบ้าง ภาพนิมิตไม่เคลื่อนไหวบ้าง 3. ปฏิภาคนิมิต เกิดจากการนำเอาอุคหนิมิตมาฝึกน้อมนึก ฝึกการเข้า ฝึกความตั้งมั่น ฝึกการออก ฝึกพิจารณา ฝึกจนชำนาญ และกำหนดได้ทุกขณะจิตดังใจปรารถนา สมาธิจะละเอียดขึ้น นิมิตที่เกิดขึ้นจะสดใสชัดเจนมาก ราวกับตาเห็นภาพ อาจจะเคลื่อนไหวบ้าง หรืออาจไม่เคลื่อนไหวบ้าง นิมิตนั้นจะคมชัดละเอียดเหมือนจริง และจะกำหนดให้สั้นหรือกำหนดให้ยาวก็ได้ จะกำหนดให้นิมิตนั้นสูงหรือต่ำก็ได้ จะกำหนดให้เล็กหรือกำหนดให้ใหญ่ก็ได้ จะกำหนดให้ใหญ่หรือกำหนดให้เล็กก็ได้ นิมิตนั้นจะคมชัดสุกสว่างเจิดจ้า ทำนิมิตให้เป็นภาพสดใสได้ตามใจปรารถนา นิมิตที่ให้โทษ นิมิตที่เป็นอุปสรรคขัดขวางการเกิดของสมาธินั้น ไม่ใช่นิมิตในความหมายที่กล่าวข้างต้น แต่เป็นนิมิตที่เป็นภาพที่เห็นด้วยการปรุงแต่ง ซึ่งมีความหมายกว้างมาก กล่าวคือ คนที่อยู่ในสภาวะจิตแบบนี้จะเห็นภาพในใจ ซึ่งเกิดจากการปรุงแต่งของจิต สัญญาในที่นี้หมายถึงภาพของความทรงจำเก่าๆ หรือเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตที่ตัวเองเคยจดจำไว้ คืออาจเป็นภาพที่เกิดจากสัญญาเก่า หรือภาพที่เกิดจากการปรุงแต่งของจิต ซึ่งโดยทั่วไปมักจะพบนิมิตแบบนี้ได้มากที่สุด คนที่ฝึกสมาธิทุกคนอาจจะพบนิมิตดังกล่าวนี้ได้เช่นกัน ซึ่งจะต่างจากภาพนิมิตที่เกิดจากสมาธิ โดยภาพนิมิตที่เกิดจากสมาธินั้น จะเกิดจากการทำจิตให้เป็นสมาธิ ไม่ว่าจะเป็นการบริกรรมหรือการพิจารณา นิมิตที่ไม่แท้ หรือนิมิตที่เป็นอุปสรรคของการเกิดสมาธินั้น มักจะเกิดจากการที่ตนเอาจิตไปจดจ่อปรุงแต่งกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนกลายเป็นสัญญา เกิดเป็นนิมิตภาพในใจที่มีการปรุงแต่งต่อเติม เช่น เห็นภาพเหตุการณ์ที่ตนได้เคยพบเห็นในอดีต หรือเป็นภาพความทรงจำเก่าๆที่ผุดขึ้นมาในจิตใจ ที่เกิดจากการปรุงแต่งของจิตที่เรียกว่าจินตนาการ หากเกิดนิมิตในลักษณะดังกล่าวนี้แสดงว่าจิตไม่จดจ่ออยู่กับอารมณ์ที่กำหนดสมาธิหรืออารมณ์กรรมฐาน แต่กลับมีภาพของสิ่งอื่นเกิดขึ้นมาเป็นนิมิต นิมิตแบบนี้เรียกว่านิมิตนอกกรรมฐาน คนที่เห็นนิมิตนอกกรรมฐานหรือนิมิตที่ไม่แท้ จึงอาจมองเห็นภาพต่างๆที่เกิดจากจินตนาการของตนเอง ซึ่งภาพเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคที่สำคัญในการฝึกสมาธิ ภาพนิมิตที่ไม่แท้เหล่านี้อาจเป็นภาพสวยๆงามๆ เป็นแสงสีอะไรต่างๆ ที่ผู้ฝึกถูกใจพอใจชื่นชอบ อาจจะเป็นสีที่สดใสสวยงาม ชวนให้เพลิดเพลินเจริญใจติดใจ หรืออาจเป็นภาพของสถานที่บุคคลหรือสิ่งที่สวยงาม น่ารักน่าชมก็ได้ เมื่อเกิดนิมิตนอกกรรมฐาน จิตใจก็จะไปติดตามเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านั้น เมื่อจิตใจไม่คล้อยตามการปรุงแต่งเหล่านั้น ก็คือการที่ออกจากการฝึกสมาธิแล้วนั่นเอง ลักษณะจิตในเวลานั้นก็จะไม่เป็นสมาธิ เพราะมัวแต่ไปหลงเพลิดเพลินอยู่กับภาพนิมิตนั้นๆ ซึ่งเป็นอุปสรรคอย่างมากต่อการฝึกสมาธิ ในทางตรงข้ามถ้าภาพที่เห็นนั้นไม่ได้เป็นภาพที่สวยงาม แต่กลับเป็นภาพของสิ่งน่าเกลียดน่ากลัว เพราะว่าตนเคยมีความทรงจำอะไรบางอย่าง หรือจิตผูกพันกับอะไรบางอย่างที่ตนปรุงแต่ง จนเกิดเป็นภาพที่น่ากลัว ตัวอย่างเช่น เกิดนิมิตเห็นงูจะเข้ามากัด หรือเห็นเป็นภาพผีสางอะไรต่างๆ เมื่อเกิดขึ้นก็ทำให้ตกใจด้วยคิดว่าเป็นความจริง ถ้าหากจิตปรุงแต่งจินตนาการจนเกิดเป็นภาพที่น่าสะพรึงกลัวมากๆ ก็อาจจะถึงขั้นทำให้สติวิปลาสหรือเสียสติไปเลยก็ได้ นิมิตนอกกรรมฐานดังที่กล่าวมานี้ล้วนเป็นปัญหาสำคัญแก่การฝึกสมาธิ เพราะฉะนั้นผู้ฝึกจะต้องรู้เท่าทันว่าจินตนาการเหล่านั้นเป็นเพียงภาพนิมิตนอกกรรมฐาน พอรู้เท่าทันแล้วจะต้องหันกลับมากำหนดสิ่งที่เป็นอารมณ์กรรมฐาน เพราะฉะนั้นเกิดของนิมิตแท้หรือนิมิตในกรรมฐาน จึงจะเป็นที่จะต้องเป็นอุบายวิธี ยกระดับจิตขึ้นสู่อารมณ์สมาธิโดยปราศจากนิวรณ์ทั้ง 5 เพื่อทำใจให้หยุดนิ่ง นิมิตที่เกิดจากกรรมฐานหรือจากบริกรรมจะช่วยให้สมาธิมั่นคงยิ่งขึ้น